ไอ้ความรักทุกวันเนี่ยมันถูกแปลเปลี่ยนกลายเป็นการได้ยึดครองการที่ได้เป็นเจ้าของมันผิดเพี้ยนไปเยอะมากเลยจริงๆคุณผู้ชม คุณผู้ชมรักคนอื่นเป็นหรือยัง ถ้าเรารักคนอื่นไม่เป็นเราจะรักตัวเองไม่เป็นนะครับ อย่ารักคนอื่นอย่างเห็นแก่ตัว เราเห็นข่าวกันเยอะนะ เมื่อวานนี้ก็มีหวงผู้หญิงคนหนึ่งพอดีเขาเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยากันแล้วภรรยาเขาไม่ดีด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ หวงฮะ บอกว่ารักฆ่าปาดคอเลย อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน มันเป็นความรู้สึกที่แปลกนะครับ การที่เรารักใครสักคนหนึ่งแต่เราสามารถทำร้ายเขาได้ การที่เรารักใครสักคนหนึ่งแล้วเราเอาน้ำกรดไปสาดเขาได้ การบอกว่าเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะไปทำร้ายร่างกายเขาได้ คนรักกันมันต้องอยากให้คนอีกฝั่งหนึ่งมีความสุขสิ คนรักกันเนี่ยมันต้องไม่สามารถจะทัดทาน อย่าว่าแต่เราไปทำคนที่เรารักเลย เห็นคนอื่นมาทำคนที่เรารักเรายังรับไม่ได้เลยอะดังนั้นแปลว่าไอ้คำว่ารักเนี่ยการรักให้เป็นเนี่ยมันไม่ใช่ละ แสดงว่าคำว่ารักที่คนเข้าใจอยู่ นั่นคือคำว่ารักแปลว่าการครอบครองเป็นเจ้าของ มันไม่ได้สนองความต้องการของคนอื่น แต่มันเป็นการสนองความต้องการของตัวเอง การที่เรารักใครสักคนหนึ่งเหมือนกับที่เขาบอกว่า ถ้าคุณน่ะชอบดอกไม้ คุณอยากจะเด็ดดอกไม้มาไว้ที่บ้าน แต่ถ้าคุณรักต้นไม้รักดอกไม้ดอกนั้นน่ะคุณจะปล่อยมันไว้อยู่ที่ต้นนึกออกใช่ไหมฮะไอ้ความรักทุกวันเนี่ยมันถูกแปลเปลี่ยน กลายเป็นการได้ยึดครองการที่ได้เป็นเจ้าของ มันผิดเพี้ยนไปเยอะมากเลยจริงๆคุณผู้ชม ดังนั้นเนี่ยผู้ศรัทธาเนี่ยจะไม่ยึดติดกับอะไรก็ตาม แต่เวลาเขาจะรักกันนะเขารักกันจนไปถึงอยากจะไปอยู่ในสวรรค์ด้วยกันเลยนะ คนที่เป็นผู้ศรัทธาที่เขารักกันเนี่ยนะฮะสามีภรรยารักกันเนี่ยเขารักกันจนไปถึงอยากจะไปอยู่ในสวรรค์ด้วยกันนะฮะไม่ใช่แค่ครอบครองในโลกนี้มันไม่มีใครครอบครองใคร ชีวิตเราเรายังไม่ได้เป็นเจ้าของเลย ถ้าชีวิตเราเราเป็นเจ้าของจริงเราต้องไม่ตายได้สิเราต้องกำหนดให้อวัยวะในร่างกายเนี่ยสามารถทำงานให้ปกติได้ตลอดสิแต่ทุกวันนี้ผมและพี่น้องเดี๋ยวอันนั้นก็เจ็บเดี๋ยวอันนี้ก็ป่วยไวรัสตัวเล็กนิดเดียวมองก็มองไม่เห็นเข้ามาในร่างกายเป็นโควิดกันละเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นการแสดงออกให้เราได้เห็นแล้วว่าเราไม่ใช่เจ้าของตัวเราเอง วันหนึ่งหัวใจอยากจะหยุดเต้นอัลลอฮ์กำหนดมาก็ไปบังคับหัวใจให้เต้นไม่ได้ วันหนึ่งอยากจะหายใจมันก็ไม่หายใจซะอย่างนั้น เป็นเรื่องของอัลลอฮ์เราเป็นเพียงแค่จิตวิญญาณผู้ใช้ร่างกายนี้ในการแสดงออกประกอบอามานอิบาดะห์เท่านั้นเองอย่าหลงตัวเองอย่าคิดครอบครองไม่มีใครเป็นเจ้าของอัลลอฮ์เท่านั้นจึงมีคำนี้เสมอครับอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนไงแท้จริงเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และเราต้องกลับคืนสู่พระองค์ทุกคนคำเนี้ยเวลาที่เราได้เจออะไรที่สูญเสียเจอเรื่องราวที่เกิดความเสียหายให้กับคนอื่นหรือตัวเราเองเนี่ยอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเนี่ยเป็นคำที่ต้องเตือนใจของเราอยู่เสมออย่าไปยึดมั่นกับมันอัลลอฮ์ให้เราเกิดมาวันหนึ่งเราต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์สิ่งที่เราได้วันหนึ่งอาจจะเสียไปมันเป็นเรื่องปกติอยู่อย่างมีสติอยู่อย่างมีอัลลอฮ์แล้วชีวิตของเราจะปลอดภัยทั้งโลกนี้และโลกหน้านะครับ